สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม วันนี้ขึ้นโคกเก็บเห็ดนะครับ เป็นรอบที่สองครั้งที่สองของปีนะครับ มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ได้ <laughs> นะครับมาครั้งที่แล้วก็ได้เห็ดนะครับ มาครั้งนี้ก็ พ่อมีอยู่นะครับ ผมนี่ ครับดอกงามๆนะครับ ผม นี่นะครับนี่ดอกตูมนะครับ นี่คือ เห็ด นามุมนะครับแถวบ้านผมเอิ้นเห็ดนามุมนะครับ เป็นรอบที่สองเป็นครั้งที่สองของปีนี้นะครับ ผม หลังจากที่ขึ้นมาครั้งแรกก็ได้หลายเติบนะครับแต่ว่ากระดอกบานหลาย มาครั้งนี้ก็จะมีทั้งดอกบานทั้งดอกตูมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ครับผมมารอบนี้ก็เห็ดกับพ่อมีอยู่นะครับ ผมนี่ อย่างเช่นสองดอกนี้นะครับ ดอกงามๆนะครับ เดินกันไปเรื่อยครับ ผมเคลียร์ไปเรื่อยๆพ่อไปเรื่อยครับ ครับผมเห็ดก็ยังพ่อมีให้ได้เก็บอยู่นะครับนี่ สองดอกงามๆนะครับ อันนายอยู่นะครับ ผม สองดอกนะครับ ผมนี่ งามนะครับมันเอาตาใหญ่มาก <laughs> ตะกร้าใส่เสื้อผ้านะครับนี่ นะครับนี่ กำลังได้นะครับ ผม ครับผมดอกงามๆนะครับนี่ ทางนี้ก็มีนะครับ ติดตูมนะครับเนี่ย นี่โอ้ ครับลายครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบื้องก้อนนะครับ ผม เปิด พุ่มไม้ <laughs> เปิดใบไม้พี่น้องในเบื้องก้อนนี่กระแมนครับเนี่ย นี่ งามๆนะครับ นี่กระแมนครับผมเนี่ยโอ้ แมนเบิดนะครับเนี่ย นี่กระแมนครับผม นี่ นี่กระแมนครับ กระแมนครับผมนี่ หลายนะครับ อันนี้ใบไม้เงื้อนะเปิดขึ้นมาไม่จะเห็ดนะครับ ด้านหน้าก็อีกหลายนะครับ ผมเดี๋ยวเขียนกันไปเรื่อยครับ ออกหลายครั้งนะผมยิ่งเคลียร์ยิ่งเห็นนะครับ งามนะครับ ดอกตูมดอกบาน เคลียร์ยิ่งเห็นนะครับโอ้ นะครับเป็นสวรรค์อยู่นะครับเห็ดรอบนี้นะครับถือว่าเป็น แรกๆของปีนะ ยิ่งเคลียร์ก็ยิ่งเห็นนะครับ ผม ถ้าพี่เคลียร์ออกมานะ หลุดออกจาก ดินแล้วนะครับ ดอกบาน ดอกบานครับผม หลายนะครับเมื่อนี้เกิดหลายครั้งนะครับ ที่ดอกงามๆอยู่นะครับ ผมนี่ ดอกใหญ่ๆนะครับ ดอกตูมๆนะครับ ผมแกงครับแซ่บแล้วก็มีดอกน้อยๆนะครับ เอามาให้เป็นเก็บเมื่อนานะครับ ผม มีเรื่อยๆนะครับเห็ดออกลายครับ จุดนี้นะครับ เคลียร์ไว้ มุนนะครับหลายนะครับผม แล้วก็ด้านในอีกนะครับ ครับดอกบานนะครับแต่ว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ยิ่งเคลียร์ยิ่งเห็นนะครับ ยิ่งเคลียร์ยิ่งพอไปเรื่อยนะ เป็นนี่กระดอกงามๆนะ ครับผมอีกจุดนึงครับห่างกันบ่ไกลจากจุดเมื่อกี้นะครับห่างกันประมาณเมตรนึงเคลียร์ออกมานะโอ้ ดอกบานดอกตูมนะครับผม ครับ หลายคักนะครับผม เห็ดรอบนี้นะครับออกหลายคักนะครับผม ยิ่งเคลียร์ยิ่งเห็นหลายนะครับผม ก็ดอกงามๆนะดอกตูมดอกบาน นะครับผมนี่ ดอกของสีนาแกงแซมนะครับผม เคลียร์ไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยนะครับ พ่อไปเรื่อยนะครับผมนี่ ดอกงามๆนะครับ ขี้น้อย นี่ดอกตูมนะครับแกงแซบนะครับผมนี่คือเห็ด มันผมเอิ้นเห็ดนางมุมนะครับ แกงแซบคักนะครับ นี่มีดอกงามอยู่นะครับผมนี่ ตูมนะครับ แกงแซบนะนี่ครับดอกนึงครับ เห็ดปีนี้ออกเร็วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าฝนมาเร็ว เห็ดก็ออกเร็วนะครับของอยู่ของกินก็ เกิดเร็ว <laughs> พอจะเป็นกบเป็นเกียเป็นอึ้งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะไปไต่อึ้งนะครับรอบต่อไป รอบนี้ไต่น้ำเพิ่นบ่ทันนะครับเนื่องจากว่า ติดงานกลับมาบ้านก็ดึกแล้วนะครับก็เลยบ่ได้ไปไต่ ผู้เพิ่นไปไต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับพาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับเป็นรอบที่สอง ของปีนี้ครับ จะเป็นดอกกำตูมนะครับผมนี่ กำตูมนะครับ ขายาวๆนะครับ ดอกหนึ่งครับ จะมีนะครับ พี่นะครับผม หลายนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางลงมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผลงานของมื้อนี้นะครับซึ่งว่าซึ่งถือว่าเป็นรอบที่สองของปีนะครับ หลังจากที่ครั้งแรกขึ้นไปขึ้นไปเศร้าเบิ่งนะว่าเฮ็ดออกบ่ออกนะครับเพราะว่า ขึ้นไปด้วยตาน้อยๆนะครับก็ได้มาเต็มตาแล้วก็เต็มถุงผ้า แล้วก็เต็มถุงพลาสติกอีกถุงนึงนะครับซึ่งครั้งแรกก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับ เป็นการ ขึ้นหาครั้งที่สองของปีนะครับก็ถือว่าหมานคักกว่าครั้งแรกนะครับเอาตาใหญ่ไปให้พี่น้องได้เบิ่งตาใหญ่นะครับผมนี่ คือตาใหญ่นะครับ นี่คือเห็ดหนามุมนะล้วนๆเลยนะครับเป็นเห็ดหนามุมล้วนๆรอบที่สองนี่ รู้สึกว่าจะได้ดอกตูม หลายพอสมควรนะครับแล้วก็ดอกบานก็อีกหลายคือกันนะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับหมานกว่ารอบแรกอีกนะครับแล้วก็ได้ดอกงามกว่ารอบแรกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ารอบแรกผมบ่ค่อยได้เคลียร์คักนะครับคือบ่มีเวลาเคลียร์ แต่ว่ารอบสองนี่ได้เคลียร์ก็เลยได้ดอกตุ่มๆหลายนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรายการขอบคุณทุก การกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจกันและการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ สำหรับคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปหน้า สำบายดีกันสุขสุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มเท้าสุขภาพแข็งแรงไปแล้วสวัสดีครับ